I wonder if this bridge would heal if you were walking next to me all the way over there. Tell me everything about your lover. If he might make you last this winter, either way I am always there. Look at all we shared, Hannah and I, and we're off to new destinations, Hannah and I. This pain surely would be falling down if you weren't sitting next to me all the way up there. And tell me everything about your lover. If he might make it last this winter, either way I am always here.
สวัสดีครับพี่สลาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โหบรรยากาศที่นี่นี้แบบว่าธรรมชาติมากๆเลยครับพี่รู้สึกว่าเป็นการมาหัวหินที่ไม่เหมือนทุกๆครั้งเลยครับพี่
จริงๆแล้วที่หัวหินเนี่ยเวลาเรามาเนี่ยเราจะนึกถึงท้องทะเล
ครับผม ใช่ครับ
นะครับเราก็พยายามที่จะนำเสนอสิ่งใหม่ๆนะครับคือลักษณะเราเนี่ยมันจะเป็นของรีสอร์ทที่อยู่บนเขาแต่ใช้เวลาแค่15นาทีที่จะไปถึงทะเล
อ๋อครับผม อืมครับผม อ๋อครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปนึกถึงในส่วนอื่นๆของเมืองไทยนะครับ
อย่างที่ ที่นี่เนี่ยมีด้วยกันสองที่ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
ครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับพี่
จะมีอาคารีสอร์ทแอนด์สปาจะอยู่ด้านล่างอะนะครับ
อ๋อ ครับผม
แต่ที่เนี่ยที่เราอยู่ตรงเนี้ยเราจะเรียกว่าอาคากุติ
อืม
อาคากุติเนี่ยลักษณะของที่นี่เราจะขายเป็น
อ๋อครับผม
luxury resort
คือจะแตกต่างกับอาคารีสอร์ทธรรมดาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
ห้องพักทั้งหมดของเราเนี่ยจะเป็นพูลวิลล่าทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
เมื่อแขกมาถึงที่นี่แล้วไม่จำเป็นต้องไปไหนเลยอยู่ในห้องได้สบาย
ครับ <laughs> เผลอๆมาหัวหินอาจจะเป็นการมาที่ไม่ต้องไปเที่ยวทะเลด้วยซ้ำไป
ๆใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ อาจจะเป็น Mountain View ไปเปลี่ยนบรรยากาศ
ใช่ครับใช่
แต่ถ้าเกิดวันไหนอยากไปเล่นทะเลก็อาจจะขับรถไปซึ่งใช้เวลาเพียง15นาทีเท่านั้น
ใช่ใช่ 15นาทีครับ
โอ้ส่วนอาคาข้างล่างเนี่ยเป็นยังไงครับคอนเซปต์
ขาข้างล่างเนี่ยจะเป็นรีสอร์ทที่เราเริ่มต้นทำ
ครับผม
นะครับ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นพูลวิลล่าทั้งหมดนะครับจะมีเหมือนหมู่บ้าน
เออครับผม
หมู่บ้านที่เป็น luxury หน่อยนะครับเมื่อเราเข้าไปพักเนี่ยจะได้บรรยากาศที่เป็นส่วนตัวมากๆเลย
อืม อื
ครับ
มใช่ครับแล้วธรรมชาตินี่โอบล้อมแบบว่าทั้งสองที่เลย
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
รู้สึกแบบว่าสดชื่นนะครับผม
<laughs> ครับผม
จากแบบว่าเหมือนกับว่าหนีมาพักร้อนที่หัวหินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับบรรยากาศเปลี่ยนไปมากเลยผมไม่ชินเลยกับการมา
ใช่ใช่ฮะ ไม่เหมือนแน่ๆครับบางทีถ้าเกิดเรามาที่เนี่ยยิ่งถ้าเป็นหน้าฝนหรือฤดูหนาวเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่ ครับ
นะครับที่เนี่ยเราจะมีหมอกเนี่ยตามภูเขาเนี่ยนะฮะ
อืม
ด้านหลังเนี่ยมันจะไม่มีความรู้สึกเลยว่าอยู่ที่หัวหิน ครับ
อืมอย่างสองที่นี้มีห้องกี่ type อะไรยังไงบ้างครับผม
ในส่วนของอาคา รีสอร์ทและสปาข้างล่างเราจะมีแค่2
ครับผม
type room นะครับ
อ่า
ก็จะเป็น one bedroom deluxe แล้วก็ two bedroom deluxe
ครับผม ครับผม
โดย2 type room เนี่ยเราจะมีเป็น private pool ทั้งหมด
อืม
แล้วเป็น private pool ที่มีไซส์ใหญ่นะครับ
อ่า
ในส่วนของอาคากุฏิด้านบนเนี่ยเราก็จะมี2
ครับผม
type เหมือนกันก็จะเป็น one bedroom deluxe และ two bedroom deluxe เหมือนกัน นะครับ
เออ
แต่ space ของห้องคือขนาดความเล็กความใหญ่จะน้อยกว่ากันครับ
ครับผม และอย่างตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นยังไงบ้างครับผมสำหรับสองกุฏิกับอาคา
ตอนนี้เนี่ยราคาที่เราขายกันอยู่นะครับจะเป็นราคาในส่วนของ
รีสอร์ทสปา ครับผม
ด้านอาคาข้างล่างเนี่ยจะอยู่ที่
อืม
rate จะอยู่ที่6,000กว่าบาท
อ๋อครับผม
นะครับจากราคาเต็มเนี่ย20,000กว่า
โอ้เหรอครับ
ซึ่งตอนนี้ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้เรามีปัญหา
เออ
จะมีปัญหาเรื่องการเมืองเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เอ
พยายามจะดึงแขกให้ออกมาเที่ยวกันครับผม
อ ครับผม อ๋อถือว่าถูกมากๆเลยสำหรับ
ถูกครับ
ใครที่มาแล้วแบบว่าสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับผม
ใช่ ครับ
We'll be crossing so many waters, Hannah and I, dear. When everybody's square, I can walk you home.